เป็นแปลงต้นพันธุ์อ้อยดำ ปลูกไว้อยู่นี่ประมาณร้อย กว่าหลุม วันนี้เราจะตัด ท่อนพันธุ์จากจากแปลงนี้ให้ได้สามร้อยท่อน เราจะไปลงแปลงใหม่ ขยายเพิ่มอีก ก็คือจะตัดเนี่ยจะลงเป็นท่อนเลยเราจะไม่ชำ หาดูก่อนนี่ อ้อยดำไต้หวัน ก็คือจะปลูกให้ได้รวมๆแล้ว ตอนนี้ก็ลงลงขยายไปอีกแล้วกำลังอายุประมาณเกือบเดือนน่ะ ร้อยร้อยกว่าหลุมร้อยหลุมประมาณโดยประมาณแต่นี่คือเป็นแปลงแม่พันธุ์ เดี๋ยวเราจะขยายจากแปลงนี้ไปอีกสามร้อยหลุม นี่ดู จากอ้อยแค่สองข้อตา ลำใหญ่ด้วยนะ ลำไม่เล็กเนี่ย นี่ อ้อยแค่สองข้อตา แต่ว่าเราแบบ ใส่ปุ๋ยตรงเวลาแล้วก็กบโคนก็ทำให้แตกกอใหญ่แบบนี้ อันไหนกบทันก็ก็แตกกอไหนกบไม่ทันก็ไม่แตกกอ ตามที่เห็นนี่ ยาวไปข้างหลัง ร้อยกว่าหลุม แต่วันนี้เราต้องตัดแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการปลูกว่าเราจะปลูกกันแบบไหน ตัดกันแล้วสำหรับท่อนพันธุ์อ้อยดำ นี่ เราก็จะมาตัดเป็นท่อน ประมาณ สองหรือสามข้อตา เพื่อที่จะ เอาท่อนเนี้ยไปลงปลูกเลย เดี๋ยวเราพาดูว่าตัดท่อนพันธุ์ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีปลูก ที่เราจะปลูกก็คือรอบนี้เราจะไม่ชำ นี่ ลำใหญ่ ชอบ ส่วนตัวเป็นความชอบส่วนตัว อยากมีสักห้าร้อยกอก็คือรอบนี้ลงอีกสามร้อยเราก็จะมี ก็จะได้ละห้าร้อยกอก็จะถือว่าบรรลุเป้าหมาย สำหรับอ้อยดำ ชานนิ่ม อ้อยดำไต้หวัน ท่อนเสร็จแล้วนี่ สองร้อยห้าสิบท่อนก่อนเดี๋ยวเราไปลงแปลงก่อน เดี๋ยวค่อยมาตัดเพิ่ม ขอขอหยิบลำใหญ่ๆให้ดูหน่อยลำนึงก็ได้ลำข้างบน นี่ใหญ่แล้วเหรอ
มีใหญ่กว่านี้อีก
เฮ้ยลำใหญ่ๆอยู่ไหนวะ มีไหมนั่นแหละเอามาเอานั่นแหละมาดู โอ้อันนี้ยังไม่ใหญ่มากเลยยังมีใหญ่กว่านี้อีก อ่ะไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวดูแค่นี้ฝนตกอยู่ ฝนตกด้วยนะฝนตกด้วยลมหนาวด้วยตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะปลูกอ้อย ไปเดี๋ยวไปลุยที่แปลงกันเลย อ่าหยิบท่อนพันธุ์มาดูก่อนหยิบท่อนพันธุ์มาโชว์ก่อน อ่าโอเคไปปักเลย เอาวัดเรียงไหนเนี่ย อ่ะ วัดระยะด้วย ประมาณสามสิบเซน โอเค อันนี้สุดยอดเลย
หันไปทางเดียวกันนะ
หันทางเดียวกันแม่หันทางเดียวกัน
ทางไหนก็ทางนั้นเลย
<laughs> อย่าตด มันไม่พอน้ำไม่พอเหรอหรือไง กดไม่ลงเหรอ
เออมันต้องขย้อนหน่อย
อ่าพอแล้ว จบแล้วสองร่อง สำหรับอ้อยดำ ชานิ่มไต้หวัน เดี๋ยวตอนงอกเดี๋ยว ให้มาดูอีกที